J-HERO Channel ภูมิใจเสนอ
สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ J-HERO Channel นะครับ วันนี้เรามี guest พิเศษมาร่วมพูดคุยกับเรานะครับ นั่นก็คือน้องรักของผมเองนะครับ น้องโซ่นะครับ จากเพจสาวกมาสไรเดอร์นะครับ สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับพี่เปาครับ เป็นเกียรติมากครับวันนี้ ได้มีโอกาสมาพูดคุยครับ
ก็เชิญเรียกได้ว่าน้องโซ่เนี่ยมาร่วมแชร์เรื่องราวดีๆนะครับ
ครับ
ให้กับคุณผู้ฟังนะครับ แล้วก็แฟนๆ J-HERO ด้วยนะครับ ทั้งมุมมองในการทำเพจสาวกมาสไรเดอร์แล้วก็ความชื่นชอบใน kamenrider หรือว่า Tokusatsu ด้วยนะครับ ถ้าอย่างนั้น
ครับผม
พี่เปาขอเริ่มจากคำถามนี้ก่อนแล้วกัน จุดเริ่มต้นเลยที่โซ่เนี่ยมาทำ สาวกมาสไรเดอร์เนี่ยมันมีที่มาที่ไปอย่างไรครับ
อ่าโอเคครับก็จริงๆมันเริ่มต้นในช่วงประมาณสักผมอยู่ปีหนึ่งก็ประมาณสักสิบ สิบถึงสิบเอ็ดปีที่แล้วนะครับก็เร็วมากนะตอนนั้นคือมันเป็นช่วงที่ตอนนั้นน่ะขึ้นมหาลัยแล้วก็ อ่าคือตอนเนี้ยเทคโนโลยีมันไปไกลหมดแล้วเนาะมันมีแบบแอปพลิเคชันอะไรเยอะมากๆแต่ตอนนั้นน่ะ ลองนึกดูอินเทอร์เน็ตมันเพิ่งเร็วแล้วกัน <laughs> เร็วเริ่มเร็วเริ่มเร็วแล้วผมเนี่ยมี คุณพ่อเขาให้ iPad มาเครื่องหนึ่งครับ เพราะว่าเออเหมือนเป็นรางวัลขึ้นมหาลัยเนาะ ผมก็จะเออแล้วมันก็โชคดีว่ามันสามารถเชื่อม Wi-Fi เชื่อมเอ่อมีอินเทอร์เน็ตภายในในในตัว iPad ได้เป็นเป็น gen เก่ามาก iPad หนึ่ง iPad สองอ่ะยุคยุคแรกเลยตอนนั้นครับก็ ผมก็จะ ไปไหนมาไหนผมก็จะเหมือนกับชอบเป็นคนพิมพ์อะไรเก็บไว้อยู่ละส่วนใหญ่อ่าแล้วพอไปอยู่มหาลัยอ่ะมันเบื่อมากเพราะว่าอ่าเนื่องจากผมอยู่ที่ต่างจังหวัดอ่าเป็นมหาลัยแห่งหนึ่งของโคราชแล้วกันแล้วมันแบบไกลไกลครับพี่เปา <laughs> ทำอะไรมันก็เหงาเออพูดงี้แล้วกันแล้วเราก็เลยนึกถึงว่าคือเรียนมันเครียดเนาะเพราะว่ามหาลัยผมเรียนหนักมากครับเรียนเรียนเรียนแบบไม่ค่อยเหมือนชาวบ้านเขา ก็ ก็จะรู้สึกว่าแบบเหมือนกับตัวเองอ่ะแปลกแยกกับคนอื่นเพราะว่า ด้วยด้วยความที่ว่าเหมือนเราติดโควต้าอะไรเงี้ยเราไม่ได้เลือกมหาลัยเยอะแล้วก็เรียนตามที่แบบบ้านเขาให้เรียนมามันก็เลยเหมือนกับว่าเราไม่ค่อยมีความสุขกับที่ตรงนั้น เราก็จะมีช่วงเวลาที่ที่เราได้กลับบ้านเอ่อในหนึ่งเอ่อสักเดือนสองเดือนได้กลับบ้านผมก็ผมก็จะเป็นคนชอบที่แบบจริงๆเราก็เป็นคนที่เติบโตมากับวงการการ์ตูนอยู่แล้วอ่านการ์ตูนเยอะดูการ์ตูนเยอะอะไรเงี้ยแต่ว่ามันมีสิ่งหนึ่งที่ที่ไม่เคยหายไปก็คือ จำได้ว่าตอนเด็กก็ชอบไรเดอร์เหมือนคนอื่นแหละเพียงแต่ว่า เรากลับไปรอบนึงของบ้านนะครับเออจากเรียนมหาลัยพักไปกลับไปบ้านก็ เออไม่รู้ว่าตอนเนี้ยทำไมไรเดอร์ตัวนี้ชื่ออะไร พอ get ไหมครับ
อ่า
เนื่องจากพอมันเหมือนกับเทคโนโลยีตอนนั้นน่ะต้องเข้าใจเนาะคือผู้ฟังหลายๆคนถ้ารุ่นราวคราวเดียวผมหรือมากกว่าจะเข้าใจมากๆเลยแต่ถ้าน้องๆอาจจะแบบเออเกิดมาพร้อมกับอินเทอร์เน็ตที่มันเร็วมากๆอ่ะคือตอนนั้นน่ะ เวลาเราหยิบจับอะไรมันเป็นมันต้องมีแผ่นซีดีอ่ะเออมันต้องมีแบบอะไรเท่านั้นอ่ะฉะนั้นเนี่ยตอนนั้นอินเทอร์เน็ตมัน YouTube อ่ะมันเพิ่งแบบเริ่มเริ่มแล้วนะเริ่มกำลังมาแล้วนะเออเมื่อสิบปีแล้ว คนก็เริ่มลงคลิปไงมั่วเลยตอนนั้นยังหารายได้ไม่ได้นะเขาก็ลงคลิปแบบตัดมาจากฝั่งญี่ปุ่นผมก็ไปนั่งดูฝั่งญี่ปุ่นเฮ้ยตัวอะไรวะ <laughs> เก็ตไหมพี่คือคือบ้านเราอ่ะผมก็ยังไม่รู้นะว่าบ้านเรามันไม่ได้มันไม่ได้เท่ากับญี่ปุ่นคือเวลาเอาภาพยนตร์ซีรีส์มาฉายอ่ะมันไม่ได้ตรงตามเวลาเพราะฉะนั้นผมก็จะเลยงงว่ามันตัวอะไรวะเนี่ยเต็มไปหมดเลยเออแล้วมันเท่มากไงพี่แล้วเอ้ยทำไมเราไม่รู้วะ แล้วผมไปถามเพื่อนเพื่อนก็ไม่รู้นะไม่มีใครรู้นะเข้าใจใช่ไหมเพราะอินเทอร์เน็ตมันแบบมันไม่ได้เหมือนตอนนี้ นะแล้วก็เลยแบบว่า เออมันทำไมเราไม่รู้วะเออมันเท่ดีอะไรเงี้ยแล้วก็รู้สึกว่ามีความสุขมากที่ได้ ได้นั่งดูได้ตามไรเดอร์จากฝั่งญี่ปุ่นอ๋อมันเป็นอย่างนี้อย่างนี้อ๋อตัวนี้มาใหม่แล้วซีรีส์มาใหม่ละช่วงนั้นก็เป็นช่วงประมาณ Decade มั้งนะแล้วก็แบบ ไทยก็กำลังมีกระแสมาละผมก็ตามดูโอ้ยิ่ง Decade นี่แล้วใหญ่เลยเนาะแล้วใหญ่คือมันรวมทั้งหมดเลยเรายิ่งแบบโอ้ยแฟนตาซีมากไม่ได้เจอไรเดอร์ที่แบบรวมเลยขนาดนั้นเพราะมันมันใหม่มากถ้าเทียบกับตอนนี้มันเป็นเรวะแล้วไงครับพี่ก็ก็ก็เริ่มมีไอเดียว่า เอ้ยทำยังไงให้คนแบบเหมือนพวกเราอ่ะเหมือนผมอ่ะอ่ะผมมองผมเป็นเด็กโข่งแล้วกันนะว่าเอ้ยทำไมให้เราแบบเราแล้วคนใกล้เคียงอายุเราอ่ะเขาได้ตามไรเดอร์ประมาณนี้เพราะว่า เออมันมีข้อมูลอีกชุดหนึ่งที่แบบว่าถ้าคุณไม่ใช่แฟนจริงๆนะคุณก็ไม่มีทางรู้อ่ะแต่สำหรับคนที่ติดตาม kamenrider มาตั้งแต่เด็กอ่ะมัน เราก็เห็นแต่ทีวีฝั่งบ้านเราฉายอ่ะเห็นไหมครับ เอ่อผนวกว่าตอนนั้น Facebook เนาะมันมีฟีเจอร์เพจมาพอดี ผมก็เลยมีไอเดียว่า เออคือตอนนั้นนะคนเปิดเพจมันเปิดมั่วมันเปิดเพจคำคมเปิดเพจอะไรไปทั่วไงมันไม่ได้มีไอเดียพี่เออประมาณนั้นผมก็ไม่รู้นะตอนนั้นผมรู้จัก J-HERO ด้วยผมไม่รู้เลยผมแบบคนนอกวงการมากๆตีผมเป็นแบบ ไม่ใช่คนที่อยู่ในวงการเลยแล้วกันก็เลย ก็เลยรู้สึกว่าเออเอ้ยเพจมันเหมือนมันเหมือน microblog อ่ะคือมันสามารถทำอะไรลงไปได้ทันทีอะไรเงี้ยครับ มันไม่เหมือนต้องต้องมาสร้างเว็บเป็นบล็อกเกอร์เนาะเมื่อก่อนจะเป็นเว็บบล็อก เป็นประจำ J-HERO ก็เป็นเว็บแบบเอ่อประมาณนั้นเหมือนกันเลยเราก็เลยเหมือนกับว่าเออเริ่มเริ่มหาข้อมูลตามบล็อกต่างๆทั้งไทยญี่ปุ่นอังกฤษเนี่ยว่าแบบมันมีไรเดอร์อะไรข้อมูลยังไงที่มันเราไม่รู้ ค้นไปค้นมาก็รู้สึกว่าเอ้มันมันรู้อยู่คนเดียว ครับพี่มันก็เลย ก็เลยคิดว่างั้นงั้นเรามีเพจมาเราก็เลยลองลองลงไปแล้วก็ตั้งสมมติฐานกับตัวเองเนื่องจากผมอาจจะเรียนวิศวะมาเรื่องอะไรเงี้ยผมจะเป็นคนที่แบบ จะคิดไปอีกแบบนึงว่าแบบมันมี process อะพี่ว่าเอ้ยถ้าสมมติฐานว่าถ้าเราไม่รู้แสดงว่าคนอื่นอีกเยอะก็ไม่รู้ อ่าประมาณนั้นก็เลยสร้างสร้างเพจขึ้นมาโดยตั้งสมมติฐานว่าทำยังไงให้คนไม่รู้อย่างผมอะรู้กันเยอะๆขึ้นผมคิดไปกระทั่งว่า ทำยังไงให้ คนที่อยู่ภาคใต้ภาคอื่นน่ะที่เขาแบบทำงานน่ะได้รู้ว่ามันมีข้อมูลเกี่ยวกับ kamenrider ประมาณนั้นนะครับ คือคือต้องบอกว่าผมเป็นแฟนไรเดอร์คนหนึ่งแต่ว่าไม่ใช่แฟนที่แบบโหอัจฉริยะที่นั่งอ่านข้อมูลอะไรเงี้ยนี่ผมยังตื่นผมยังตื่นเต้นเลยนะที่เพิ่งจัดงานแฟนโทคุไปกระแจมาครับล่าสุดโอ้โหมันรู้เยอะเลยขนาดนี้ว่าคนที่แบบมาแข่งอะพี่ใช่ปะพี่ปอก็ไปแข่งด้วยโอ้โหเก่งมากเลยแต่ว่าผมมาในฐานะผู้ที่ชื่นชอบอะไรเงี้ยครับว่าแบบเออเราเราแค่อยากอยากอยากจะตามทันอยากจะรู้อะไรเงี้ยเราก็เลยทำทำเพจขึ้นมามันก็ไม่มีใครช่วยแล้วก็ทำไปประมาณเดือนสองเดือนก็ไม่ทำต่อคือแบบเรียนไปด้วยเนาะเรียนหนักอะไรเงี้ยก็เลยเริ่มเริ่มมีเพื่อนในมหาลัยอะครับตอนนั้นเป็นครั้งแรกนะเขาก็มาช่วยทำอะไรเงี้ย แล้วพอทำลงไปเล่นๆเนาะอาจจะเพราะว่า ในยุคแรกของ Facebook อะครับ เขาแจกการมองเห็นคนทำเพจมันก็จะแบบ ถ้าคุณชอบอันนี้ก็จะมีเพจอะไรใหม่ๆมาแนะนำเรื่อยๆเนาะมันก็เริ่มมีคนมาติดตามครั้งแรกติดตามห้าสิบคนผมนี่แบบโอ้ห้าสิบคนเลยเหรอวะ แม่งเยอะมากนะพี่ห้าสิบคนเนี่ย แบบมันไม่เพจมันไม่มีจุดยืนอะไรนอกจากแค่ลงอะไรมั่วๆนะตอนแรกนะคือคือผมอาจจะอ่านข่าวมาแต่ผมก็จะลงแบบมันไม่ใช่คนเขียนนะพี่เก็บป่ะ เออผมก็ลงไปลงไปลงไปปุ๊บมันก็เริ่มมีคนติดตามห้าสิบเป็นร้อยเป็นเป็นห้าร้อยผมนี่โอ้โหแบบห้าร้อยนี่ผมกรี๊ดแตกเลยนะพี่ตอนนั้นน่ะแบบโอ้ยห้าร้อยนี่ผมผมยังบอกเพื่อนทุกคนนะตอนนั้นที่ทำอะว่าแบบห้าร้อยนี่ผมรู้สึกว่าถ้าผมยืนอยู่หน้าเสาธงอะแล้วมันมีคนห้าร้อยคนมายืนอยู่ เฮ้ยนี่มันกูละกูเจ้าลัทธิอะ <laughs> คุยกันเล่นประมาณนั้นเราก็รู้สึกว่าดีใจที่แบบว่าทำแล้วก็มีมีคนเข้ามาติดตามแล้วเขาก็ให้ feedback ว่าเออเออเขาชอบแล้วเราก็ค่อยๆปรับปรุงตอนนั้นยังไม่รู้จักคำว่าคอนเทนต์ซะด้วยซ้ำไปครับพี่อืมก็ก็ก็โชคดีที่แบบมีมีคนเข้าเขาเข้ามา support อะไรเงี้ยแล้วเราก็เริ่ม ค่อยๆ scout แอดมินอะไรเงี้ยเข้ามาจากจากช่วงที่แบบเป็นแฟนคลับในรุ่นแรกอะครับประมาณนั้นอันนี้ก็คือเป็นเป็นส่วนหนึ่งของการเดินทางที่แบบ เริ่มเริ่มเริ่มต้นที่จากอ่าในช่วงมาของมหาลัยก่อนนะครับแล้วก็ค่อยๆทำมาทำมาจริงๆมันมีจุด peak หลายอย่างเดี๋ยวเดี๋ยวเก็บไว้เล่าเพิ่มเติมแล้วกันอันนี้ก็คือ
ได้ได้
มาเดี๋ยวมันจะยาวเพราะว่า story มันแบบยาวมากพี่แต่แต่ว่าผม snapshot แล้วกันว่าจุดตรงนั้นมันทำให้ผมแบบ รู้สึกว่าเออเว้ย ครั้งแรกกับผมอะ คิดว่ามันคงมีแค่เด็กๆติดตามพี่เด็กๆเท่านั้นติดตามเพราะว่า คนไทยตอนนั้นเขายังไม่ได้มีความคิดว่าแบบการ์ตูนมันแบบอะไรขนาดนี้เนาะมันยังไม่ค่อยเปิดกว้าง ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วเราก็คิดว่า เออคนติดตามเราคงจะมีเด็กๆที่เล่น Facebook หรืออายุน้อยกว่าเราหมดแต่พอปรากฏว่าเราไปดูหลังบ้านหรือว่าคนที่คอมเมนต์อะกลับเป็นคนรุ่นราวคราวเดียวกับผมหรือมากกว่าตอนนั้นก็เราก็เลยมีกำลังใจว่า เอองั้นแสดงว่าเรามาอาจจะถูกทางแล้วอะไรเงี้ยครับพี่ประมาณนั้นแล้วก็เลยทำมาต่อเนื่องครับประมาณนั้น
ถ้าอย่างนั้นโซ่เนี่ยต้องมี kamenrider เรื่องโปรด นะครับ อันนี้อยากให้มาแชร์ให้คุณผู้ฟังหน่อยนะครับ รวมถึงเอ่อป้ายยาด้วยเพราะว่าระดับแอดมินเนี่ยสาวกมาสค์ไรเดอร์ชอบแล้วเนี่ย จะ
ครับ
เป็นเรื่องอะไรบ้างเอาสักสามเรื่องนะครับมา
จริง
บอกไลฟ์สไตล์โซ่หน่อย
อ๋อ คือคือจริงๆอ่ะคือเวลานี่เป็นคำถามที่ คลาสสิกแล้วก็เป็นคำถามที่แบบผมก็ถูกถามบ่อยมากนะพี่เปาถามดีมากเลยครับคือคือผมอาจจะตอบแตกต่างจากคนอื่นๆนะเพราะว่าเดี๋ยวนี้เออแอดมินคนเก่งเออคนที่ทำบล็อกเยอะมากนะเก่งมาก คือคือตัวผมเนี่ยมันเริ่มต้นจากจุดที่ผมชอบไรเดอร์ผมชอบการแปลงร่างอะพี่ของไรเดอร์ ผมคือคือถ้าเราดูทั้งเรื่องอะผมจะชอบการแปลงร่างมากสุดผมจะดูว่าปีนี้ มันแปลงร่างประมาณไหนมันมันมีเอฟเฟกต์มันมีแบบ เออร่างใหม่ๆอะไรที่เราอยากดูผมรู้สึกว่ามันตื่นตาตื่นใจผมก็เลยชอบเกือบทุกไรเดอร์หมดเลยแต่ถ้าสมมติว่าเอา story นะ story เนี่ย เอออาจจะแปลกกว่าคนอื่นก็คือชอบคิบะครับผม เออเพราะว่าคิบะมันมีการเล่าเรื่องที่แบบ
อืมคิดว่า
เออมันไม่เบื่อมันมีอะไรใหม่ๆออกมาระหว่างเล่าแล้วมันก็มีความ dramatic นิดหน่อยแต่ว่ามันเป็นความ dramatic ที่ไม่ล้นเกินไปหรือไม่ก็ก็ไม่ได้น่าเบื่อเกินไปอะไรเงี้ย แล้วบวกกับว่า เหมือนกับ คือคือเข้าใจว่าแบบ คือเรื่องอื่นมันดีหมดนะผมมันดีหมดแหละแต่ว่าในส่วนตัวผมรู้สึกว่าคิบะมันมีเสน่ห์ของมันคือผมก็ไม่ได้ชอบร่างของมันทั้งหมดนะแต่ชอบเนื้อเรื่องอันนี้คืออันนี้คือ คือคืออาจจะเป็นเป็นเรื่องแรกที่บอกว่าชอบเนื้อเรื่องแล้วกัน นะครับแล้วก็ สองก็คือเอ่อชอบ สไตล์สไตล์ของ ชุดอะไรเงี้ยนะครับก็ต้องคลาสสิกอยู่แล้วก็คือคาบุโตะนะครับคาบุโตะสไตล์มันเป็นการ reforming ที่แบบ ที่ดู modern แล้วก็ดูแบบ มันยั่งยืนอ่ะคือแต่ละปีของ Kamen Rider เขาก็จะมีการทำ modern design ใหม่ๆออกมาให้คนหรือว่าเด็กหรือว่าแบบกลุ่มที่เขาคาดหวังครับแต่ละปีแต่ว่าพอมันเป็น คาบุโตะที่มันออกมามันว้าวซ่าอะไรเงี้ยสำหรับผมแล้วรู้สึกว่ามัน มันไม่มีทางเบื่อผมว่าดีไซน์แบบนี้มันอยู่ได้เป็นไปเรื่อยๆอะพี่มันไม่แบบแป๋นเกินไปไม่อะไรอันนี้คืออาจจะชอบเรื่องดีไซน์แบบที่สามเออเรื่องที่สาม เอ่ออันนี้ตัดสินใจยากหน่อยเพราะว่า ไม่รู้จะพูดยังไงดีแต่ว่าถ้าให้พูดจริงๆก็ เนื้อเรื่อง เอ่อ kamenrider ที่ทำให้ผมอินที่สุดอินที่สุดเลยนะอินที่สุดทั้งดีไซน์แล้วก็ เอ่อเนื้อเรื่อง อันนี้เรียกว่าเป็นแรงบันดาลใจก้อนใหญ่แล้วกันที่ทำให้ผมกลับบ้านแล้วกันกลับบ้านไปดูแล้วมาทำเพจ kamenrider นะอันนี้ไม่มีใครรู้เลยในรายการแรกที่บอก อืมก็คือเบรดครับอืม
อืม
เบรดเบรดเนี่ย มันเป็นความทรงจำในช่วงเด็กๆอันนี้ไม่ถูกนะอันนี้ผมบอกไม่ถูกคือมันเริ่มจากที่พ่อเนี่ยไปซื้อ แผ่นเถื่อนมา คือคือแผ่นเถื่อนเมื่อก่อนนะมันไม่ดีเหมือนตอนนี้นะคือเมื่อก่อนแผ่นเถื่อนมันเข้าถึงง่ายแล้วลิขสิทธิ์อะครับก็อาจจะยังไม่ได้แข็งแรงเท่าตอนนี้แล้วก็เราไม่ได้มีเอ่อเหมือนกับ สตรีมมิ่งให้ดูนะครับพี่อืมพ่อเขาก็ไม่รู้ไปซื้อมาจากไหนมาให้ดูแล้วเขาก็ซื้อมาแล้วผมก็ รู้สึกว่ามันเหมือนกับตอนเด็กๆอะเราได้ดูเบรด ตลอดคือแบบพอซื้อมาปุ๊บเราก็ไปหาซื้อมาเพิ่มไปตามมาเองอะไรเงี้ยครับพ่อก็บอกว่าเนี่ยซื้อมาจากร้านนี้ก็เป็นแผ่นเถื่อนนะยอมรับนะเออไม่ติดนะแต่คือ มันก็ทำให้เราแต่คือจริงๆเราก็มาอุดหนุนของแท้นะเมื่อเมื่อโตแล้วเรามีกำลังทรัพย์แต่ว่าตอนเด็กๆเราเราไม่รู้ว่านั่นคือแผ่นแท้แผ่นแผ่นไม่แท้นะอันนี้ผมต้องยอมรับเพราะว่าตอนนั้นก็เป็นเป็นช่วงเวลาหนึ่งช่วงเด็กๆที่เราได้ดูแล้วก็รู้สึกว่าเนื้อเรื่องเอ่อสไตล์การใช้การ์ดอะไรต่างๆมันมีเสน่ห์หมดเลยเออไฟมันก็มีเสน่ห์ของมันนะมันก็ใกล้เคียงกันแต่ว่าเบรดเนี่ยมันอาจจะตาตึงผมนิดนึงเพราะว่าเราอยู่กับกับกับเรื่องนี้ตอนเด็กนานมากครับประมาณนั้น
อืม
มันทำให้นึกถึงเป็นพลังเรียกว่ามันเป็นพลังให้เรามาทำสาวกไรเดอร์อีกทีหนึ่งเพราะว่าพอกลับไปบ้านเราเจอแผ่นเบสก่อนครับพี่เอ้าเฮ้ย
อืม
เก็บไว้นี่หว่าอะไรเงี้ยครับประมาณนั้นอืม ครับสามเรื่องครับ
คราวนี้เนี่ยอยากถามในมุมมองส่วนตัวของโซ่นิดหนึ่งนะครับ เพราะว่าเมื่อกี้โซ่ก็พูดว่าเอ่อโซ่เนี่ยผ่าน เรียกได้ว่าตามเอ่อ kamenrider มา ตั้งหลายปีและจนถึงยุคสมัยนี้นะครับ ที่เราเห็นว่าเอ่อ
ครับ
โลกมันก็เปลี่ยนไปเร็วทุกวันนะครับ
ใช่ใช่ใช่
ก็เลย อาจจะมีประเด็นในสำหรับวงการโทคุใหม่ๆเนี่ยที่เรา เอ่อที่พี่รู้สึกว่าสนใจแล้วก็อยากได้มุมมองของโซ่ก็คือเขามองว่า Tokusatsu เนี่ยทุกวันนี้เนี่ย มันแมสหรือยังหรือว่ามันเป็นแค่หนังเฉพาะกลุ่ม อันนี้อยากให้โซ่แบบว่ามาแชร์ในมุมมองส่วนตัวของตัวเองหน่อยครับ
อืม อ๋อโอเคครับพี่ คือคือผมคิดว่าอะไรที่มันเป็นคืออะไรที่เรียกว่าวงการวงการคือแบบอ่าวงการมอไซค์วงการรถยนต์วงการการ์ตูนอะไรเงี้ยเนาะคือคือต้องยอมรับ อย่างหนึ่งที่เมื่อก่อนผมก็ไม่รู้เนาะเพราะว่าผม ให้เอ่ออาจจะตีผมเป็นคนนอกวงการมาก่อนก่อนที่ผมจะเข้ามาอะไรเงี้ย คือคือภาพในในมุมมองผมอะเมื่อก่อนก็คือผมรู้สึกว่าการ์ตูนอย่าง kamenrider เรื่องเงี้ยมันต้องเป็นความชอบมากๆนะอันนี้ต้องยอมรับอย่างหนึ่งเลยเพราะว่าเมื่อเราคุยกับเพื่อนตอนเด็กๆอะครับ เออโชคโชคดีเด็กๆตอนนี้ไม่ทันเมื่อก่อนเนี่ย kamenrider อะไรเงี้ยมันฉายบนทีวี มันฉายบนทีวีซึ่งคุณสามารถแบบนั่งรอมันติดตามได้ช่องเก้าเอยอะไรเอยอะไรเงี้ยแต่ตอนนี้มันไม่ได้มีหรืออาจจะเปลี่ยนเป็นเคเบิลทีวีไปแล้วอะไรเงี้ยครับพี่ฉะนั้นเนี่ยการรอการอดทนดูเรื่องเนี้ยมันจะต้องมีความรู้สึกว่าแบบอยากดูหรือว่าแบบมาเฝ้ารอมันก็จะมี community เล็กๆของเพื่อนเราหรือว่าเป็นณแค่เวลานั้นเพราะฉะนั้นพอเราโตมาถึงจุดหนึ่งที่แบบ เออเราคิดว่าเรื่องเนี้ยเราจะไปคุยกับใครอ่ะมันมันไม่ได้คุยได้ทุกคนอันนี้เป็นเรื่องจริงนะครับเป็นเรื่องจริง พอผมมีโอกาสได้ทำสาวกไรเดอร์เนี่ยความคิดผมมันเปลี่ยนไปนะครับเพราะว่า เมื่อก่อนเราเป็นแค่คนเสพ พอมาวันนึงเราเป็น creator ที่ผลิตเอ่อหรือว่ามาทำ community ตรงนี้เองอ่ะมันทำให้ผมรู้สึกว่าเออเราอ่ะได้กลายเป็นส่วนหนึ่งในการ drive วงการหรือว่าทำให้ community หรือคนที่ไม่กล้าพูดว่าตัวเองชอบหรือว่า ไม่รู้ว่าแบบจะคุยกับใครอ่ะได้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 มีที่ตรงนี้มากขึ้น ก็ไม่ไม่สามารถพูดได้ทีเดียวว่าตัวเองหรือเพื่อนๆนะครับเป็นส่วนทั้งหมดหรือเปล่าหรือว่าไม่ส่วนทั้งหมดเป็นส่วนหนึ่งที่ใหญ่หรือเปล่าแต่ว่ามันทำให้หลายๆคนกล้าออกมาทำอะไรมากขึ้นมาทำเพจเองมาเป็นเจ้าของแอดมินเอออยากเป็น มาทำช่อง YouTube เองใช่ไหมพี่มาอะไรที่แบบเป็นเกี่ยวกับโทคุผมรู้สึกว่าจากที่เราเงียบๆกันแล้วเราก็เริ่มมาพูดคุยกันมาสร้าง community กันอะผมว่ายุคนี้นะมัน mass ขึ้นกว่ากว่ากว่าเมื่อก่อนมากแล้วมันก็จะเริ่มไม่ได้รู้สึกว่าเป็นสิ่งที่แบบว่าจะต้องมานั่งเก็บเงียบว่าเอ้ยนี่มันแค่การ์ตูนเด็กอะไรเงี้ยแล้วผมรู้สึกว่ายุคเนี้ย การกล้าพูดเป็นสิ่งที่ดีเพราะว่าเครื่องมือมันเยอะครับพี่ในการที่แบบว่าคุณจะพูดผ่านแพลตฟอร์มไหนก็ได้ใช่ไหมแล้วคนที่เขาฟังคุณเขาอาจจะแบบเออฉันก็ชอบเหมือนกันอะไรเงี้ยเฮ้ยฉันก็อยากจะ follow คุณฉันอยากจะรู้ข้อมูลเกี่ยวกับตรงนี้มากขึ้นอะไรเงี้ยแล้วฉันอาจจะกลายเป็น creator เองก็ได้อะไรเงี้ยผมเลยรู้สึกว่ายุคนี้มันอิสระแล้วก็ไอสิ่งที่เราชอบอย่างวงการโทคุครับมันถูกตีความใหม่มากขึ้นถูกตีความเป็นเป็นเป็นความชอบหนึ่งที่แบบ sharing กันได้เหมือนเมื่อก่อนถ้าเทียบกับเมื่อก่อนมันต้องเป็นแค่แบบก๊กใดก๊กหนึ่งหรือว่าเป็นแค่แบบ เอ่อพี่ๆเพื่อนๆที่ชอบเรื่องนี้อะไรเงี้ยครับประมาณนั้นเพราะว่าผมก็ ช่วงมหาลัยเนี่ยผมมีเพื่อนคนเดียวที่คุยได้ <laughs> เกี่ยวกับ kamenrider ถ้าคนอื่นเขาก็แบบอะไรของมึงอะไรเงี้ยอะไรเงี้ยเออแต่พอตอนเนี้ยถ้าสมมติเราเราไปดูทุกที่อย่างเงี้ยเขาก็จะรู้เลยว่าเอ้ย เราก็จะรู้เลยว่าเอ้ย ไอไอไอ culture แบบเนี้ยมัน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  มัน collab กันหมดเออคุณคุณอาจจะชอบคอสเพย์คุณก็จะอินเนี่ย kamenrider ด้วยคุณก็จะประกาศตัวมากขึ้นคุณก็จะแบบเออฉันก็ไม่ได้อินอย่างเดียวฉันอินได้หมดฉันก็คุยได้ทุกๆอย่างอะไรเงี้ยครับเพราะว่าเราเราเข้าถึงข้อมูลได้ง่ายขึ้นกว่าเมื่อก่อนอย่างเงี้ยในในในมุมมองผมนะอาจจะตอบรวมๆนะครับเพราะว่ายุคนี้มัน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 เสรีในการที่แบบเราจะกล้าพูดกล้าทำอะไรเงี้ยแล้วผมก็คิดว่า โอกาสโอกาสใหม่ๆก็จะเกิดขึ้นเยอะนะอย่างยุคผมเนี่ยผมก็อาจจะจบไม่ได้จบหรอกแต่ว่ามันก็เฟดเฟดไปเราก็อยู่ในเราทำงานแล้วพี่เออแอดมินเราก็แบบอยู่ตั้งแต่สมัยแบบเรียนมหาลัยตอนนี้ก็มีจะมีลูกไปแล้วเนี่ยฮะ <laughs> ก็เป็นเรื่องปกติอะไรเงี้ยพี่มันก็เปลี่ยนไปตามเวลาเออนี่แอดมินพี่แว็กเนี่ยพี่แว็กเป็นแอดมินคนที่สองผมก็มีลูกไปแล้วอะไรเงี้ยแล้วก็แบบเออว่ะเราก็ได้เดินทางกับเพื่อนๆตรงนั้นไปก็เลยเห็นว่าเออพอพี่พี่แว็กมีลูกหรือเพื่อนๆเรามีลูกหรืออะไรเงี้ยเขามีครอบครัวใช่ไหมครับเขาก็เอาครอบเอาเอาความสนใจตัวเองไปไปแชร์กับครอบครัวเขาอะไรเงี้ยผมว่ามันเป็นเรื่องที่น่ารักนะอะไรเงี้ยเราก็ได้เห็นการเติบโตอันนี้ก็คือ โลกที่เปลี่ยนไปในในทัศนะของผมครับพี่ประมาณนั้น ครับ
อืมน่าสนใจน่าสนใจ อันนี้เราก็ได้ฟังหลาย ๆ มุมมองนะครับของแอดโซเนี่ย แล้วก็จริง ๆ มาเดินทางกันมาถึงช่วงใกล้จะท้ายรายการนะฮะก็คืออันนี้เป็นคำถามที่ไม่มีในสคริปต์ด้วยเป็น
อ้าว
แขกรับเชิญทุกคนเนี่ยจะต้องเจอคำถามนี้
โอเค โดน
ซึ่ง
ครับ
คำถามพิเศษ เป็นคำถามที่ spoil ไลฟ์สไตล์ของแขกรับเชิญนิดหนึ่งก็คือ จริงๆวันนี้เนี่ยเอ่อบอกโซ่ไว้ก่อนมาถ่ายรายการว่าเผื่อมีของสะสมอะไรเล็กๆน้อยๆติดมาโชว์หรือเปล่า
อ๋อ
แต่อันนี้ไม่ถ้าไม่มีไม่เป็นไร แต่ว่าเราอยากถามแอดมินระดับสาวกมาสค์ไรเดอร์หน่อยว่า ถ้าสมมติมีของเล่นของ
ครับ
kamenrider เนี่ย สิ่งที่จะเราจะเลือกซื้อเป็นอันดับแรก เพราะไรเดอร์มันจะมีทั้ง figure ใช่ไหม soft มีเข็มขัด
ครับ ใช่ใช่
มีอะไรต่างๆมากมายเนี่ย โซ่เลือกซื้ออะไรเป็นอันดับแรกครับ ถ้ามันออกมา
อ๋อ คือคือขอออกตัวก่อนเนาะเนื่องจากผมอาจจะแปลกกว่าเพื่อนๆแอดมินด้วยนะแล้วก็อาจจะแปลกๆกับเพื่อนๆในวงการนิดนึงคือจริงๆอ่ะผมผมเป็นคนที่ไม่ค่อยสะสมเยอะแต่คือวันนี้ก็มีของสะสมมาวางนะเดี๋ยวเอามาโชว์ให้ดูครับก็ คือคือผมอ่ะไม่ไม่ได้เป็นคนสะสมเพราะว่าผมชอบเก็บหนังสือ เออผมรู้สึกว่าเออหนังสือคือมันเก็บข้อมูลเกี่ยวกับไรเดอร์แล้วเราก็รู้สึกว่าเราไม่ใช่แค่เราอินนะเราเอามาทำงานได้แล้วเราก็รู้สึกว่า เราเราอยากเก็บอะไรที่มันแบบสามารถบันทึกภาพของความรู้หรือเหตุการณ์ที่เราชอบตรงนี้ไปเราเลยเก็บหนังสือค่อนข้างเยอะแต่เนื่องจากหนังสือไม่ได้อยู่ที่นี่แต่ว่าไม่เป็นไรแล้วก็มีของสะสมมามาคุย ก็ก็พอไม่ได้เริ่มต้นเป็นสาย collective แบบเต็มตัวเนี่ยก็เลยถามว่ามีของสะสมที่เป็นส่วนตัวแล้วรู้สึกอยากจะเก็บไว้ไหมมีครับก็อาจจะเป็นโมเดลเป็นเอ่อ figure เอส เอช เอฟ อะไรเงี้ยครับอันนี้ก็มีมีมี มีของพิเศษมานี่เป็นของส่วนตัวที่ผมไปตามล่ามาแล้วก็ ก็ ไม่ได้ไม่ได้ตามต่อนะคือเอ่อ เอส เอช เอฟ Rider สามหมายเลขสามนะ หมายเลขสามครับ คือ คือที่มาของของของตัวเนี้ยหรือว่าการชอบหรือว่าการเก็บตัวเนี้ยที่เป็นของเอ่อเรียกว่าของในดวงใจเพราะว่า
เอ้ย
คือส่วนตัวผมอะไม่ไม่ได้เก็บ figure อยู่แล้วอย่างถ้าเป็นเพื่อนผมแอดมินอีกคนหนึ่งคือแชมป์เนี่ยแชมป์จะเก็บ figure เอส เอช เอฟ เยอะมากๆเป็นคอลเลกชันแล้วเทียบกับคนอื่นๆก็เก็บเยอะอะไรเงี้ยเนื่องจากตอนนั้นตอนเด็กๆไม่ได้มีตังค์นะพูดตรงนะไม่ได้มีตังค์แล้วก็อาจจะแบบ ไม่รู้จะเก็บไว้ไหนเนื่องจากไม่ได้มีคอนโดเป็นของตัวเองไม่ได้มีอะไรเป็นของตัวเองอะไรเงี้ยเราก็เลยแบบเออเหมือนกับ เออไม่รู้จะทำยังไงกับตรงนี้อะไรเงี้ยก็ไม่ก็เลยไม่ได้คิดแต่พอถึงจุดๆนึงมีโอกาสได้ไปเดินทางญี่ปุ่นบ่อยๆแล้วตอนนั้นน่ะ เป็นช่วงที่ หมายเลขหนึ่งมีการลุงฮอนโกเขากลับมาครับไอตอนนั้นน่ะที่แบบหายไปยาวนานมากแล้วอยู่ดีกลับมาในมูฟวี่อะไรทุกอย่างเนี่ยนานมากแล้วเนี่ยตอนนั้นน่ะ เออเราเราก็แปลกใจว่ามีการเขียน story เกี่ยวกับโชวะเพิ่ม อ่าโชวะมันมันความเข้าใจเรามันก็มีการเรียงของเขาอยู่แล้วใช่ไหมครับแล้วอยู่ดีเฮ้ยมันมีมันมีหมายเลขสามเว้ยที่มันไม่ใช่ วี สาม แต่แบบเข้าเข้าใจแล้วแบบ ผมไม่ชอบผมไม่ชอบความคลาสสิกของโชวะอยู่โดยส่วนตัวเพราะมันเป็นคำถามที่ว่าเวลาที่ เอ่อมีคนมาถามแอดมินฝั่งสาวกว่าแอดมินฝั่งสาวกเป็นเป็นเด็กเป็นเด็กเฮเซกันหมดไงเฮเซต้นนะหมดเลยก็จะมีแบบแหลมๆไปปลายกับโชวะไปปลายนิดนึงแต่ว่า ฝั่งโชวะเขาก็จะมีกลุ่มก้อนผู้ใหญ่เนาะใช่ไหมมันจะมีความชอบแล้วตอนนี้ก็เลวะแล้วฮะเรา ส่วนตัวผมอะผมชอบความคลาสสิกแต่ว่าเราไม่ได้แบบอาจจะไม่ได้เกิดทันอะไม่ได้อินมากแต่ก็ยังยังรับรู้เนี่ยพอมันมีการเขียน story ต่อเนี่ยผมเองที่ชอบในดีไซน์ของหมายเลขหนึ่งหมายเลขสองอยู่แล้วอะผมรู้สึกว่าดีไซน์ของหมายเลขสามมันมันโดนผมก็คือเรื่องของสีเรื่องของแบบ อะไรเอ่ยอะไรเงี้ยในเรื่องของ character ที่เขาดีไซน์มาเรารู้สึกโอ้โหตัวนี้เห็นแล้วแบบมันว้าวอ่ะเออแล้วผมก็คิดในใจว่าแล้วมันจะเขียนต่อไหมวะมันจะมี movie ต่อไหมวะเราก็เลยรู้สึกว่าเอออยากเก็บเก็บโมเดลมันเพราะว่า ทำยังไงจะเก็บโมเดลมันมันไม่มีโมเดลนะพี่ตอนแรกอ่ะคือมันออกมาเงียบๆก่อนมันออกมาแบบเป็นเป็นหนังเป็นอะไรเงี้ย แล้วเขาก็มีการประกาศ ว่ามี เอส เอช เอฟ อ่าตอนนั้นก็เลยเก็บตังค์แล้วก็ไปแล้วโชคดีตอนนั้นไปญี่ปุ่นพอดีก็เลยไปซื้อมาทันในช่วงครับก็เลยแบบเป็น เอส เอช S H F ตัวเดียวที่เก็บแค่ตัวเดียวเลยนะพี่ไม่มีตัวอื่นอีกเลย คนอื่นเขาจะเก็บเป็นคอลเลกชันนะผมไม่เก็บนะผมเก็บแค่ตัวเดียวแล้วก็เก็บแบบมิ้นท์มากเลยนะไม่แกะยันวันนี้เลยตั้งแต่วันนั้นถึงวันนี้ครับตั้งแต่ไปเอาจากญี่ปุ่นมาแล้วก็มีอีกชิ้นหนึ่งส่งท้ายก็คืออันนี้จะไม่ค่อยเกี่ยวเลยแต่ว่าที่มัน ที่ไม่ได้ขายครั้งแรกจะเอามาขายแต่แต่เก็บไว้แล้วมันเป็นความทรงจำก็คืออ่าเป็น อ่าเขาเรียกนะ เป็นในซีรีส์ของ เอ่อเป็นยังไงครับพี่ เนี่ยครับ ซีรีส์ของ Ex-Aid
อ๋อเอ็กเซอ่าอ่าเอ้ยสวยมาก
Ex-Aid กาแชทของของ
ของ
หมายเลขหนึ่งครับ
อ่ามัน ใช่ใช่
อืม ก็อ่าต้องต้องบอกก่อนว่ามันมีที่มาที่ไปอันนี้คืออันนี้มันเป็นแบบพิเศษ อืมมันเป็นแบบแบบพิเศษที่ตอนนั้นที่ญี่ปุ่นประกาศว่าถ้าใครอยากได้พิเศษแบบเนี้ย เวอร์ชันพิเศษแบบเนี้ยที่เป็นหมายเลขหนึ่งครับจะต้องไปเอาที่ อ่าเหมือนกับเป็นโตเอะเขาเรียกนะเป็นเป็นนิทรรศการของที่ โตเอะเวิลด์ครับที่จัดที่ห้างอีออนนะครับในอดีตที่ผมเคยทำกระทู้ตามรอยญี่ปุ่นนะครับตอนนั้น ในพันทิปคือ หลังจากนั้นนะครับพี่ มันก็โกเอ่อบันไดก็โกหกพวกเราก็คือมันก็มาออกเพิ่มอีก ซ้ำอีกทีนึง <laughs> คือบอกว่ามันออกพิเศษคือถ้าใครอยากได้จริงๆมันมีขายแค่ในงานเท่านั้น แล้วคุณจะไม่มีสิทธิ์ซื้ออะไรเงี้ยแต่ว่าที่มันเป็นความทรงจำเพราะว่าณเวลานั้นที่ไปญี่ปุ่นเราไปได้ได้มีโอกาสไปตามรอยทำกระทู้พันทิปครับตอนนั้นแล้วมีคนแบบเออมีคน follow ไปในทริปของที่ผมวางเอ่อเขียนแชร์ไปเนี่ยคือผม ผมได้ไปที่ห้างอีออนที่อยู่เอ่อที่ชิบะครับมา ผมไม่ผมผมไม่ได้คาดคิดว่าอีกประมาณปีสองปีเขาจะปิด เออปิดตัวไป เราก็เลยรู้สึกว่านี่เป็นของที่เราเก็บไว้ก่อนที่จะมีก่อนที่แบบอ่านิทรรศการนั้นจะปิดเพราะนิทรรศการนั้นเปิดมาแบบ สาม สี่ ห้า ปีไงเราก็คิดว่าจะมีไปเรื่อยๆเพราะว่าเออมันได้รวมแบบในโตเอเวิร์คือมันรวมแบบเอาชุดจริงๆเอาอ่า ของที่เป็นโทคุครับมาออกเพียบเลยอะไรเงี้ยครับก็อันนี้ก็เป็นความทรงจำที่ซื้อมาแล้วก็มาทำกระทู้นั้นลงพันทิปแล้วก็ โชคดีได้รับได้รับรางวัลกระทู้ดีเด่นไปด้วยอีกทีหนึ่งก็เลยดีใจแล้วก็ทุกวันนี้ก็ยังแปลกใจว่ามีคน ทักมาจากกระทู้นั้นว่าแบบเฮ้ยพี่ผมไม่ผมไม่ตามรอยพี่ผมจะทำยังไงไปจะได้ไปเจอกับอ่า อ่านักแสดงแบล็คนะครับร้านบินนี่ดีคิดอะไรเงี้ยเพราะเราก็ไปเปิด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  map ให้เขาอะครับตอนนั้นอะไรเงี้ยก็ก็เลยเป็นของที่เก็บไว้เป็นความทรงจำก็ไม่ได้ขายเลยถึงแม้ว่าทุกวันนี้ก็จะไม่อาจจะไม่ได้มีราคามากนะตอนตอนนั้นเราเก็งราคานะมีความคิดโอ้ โชคดีแล้วเดี๋ยวกูเอามาขายแบบแพงเลย <laughs> อะไรเงี้ยแต่ก็ก็ก็ไม่เป็นไรอะไรเงี้ยก็เลยเป็นของที่ที่ยังเก็บไว้ยันทุกวันนี้ครับเป็นความทรงจำในเป็นของพิเศษส่วนตัวครับ
เออเยี่ยมมากเยี่ยมมาก
ครับพี่
อ่ะเรามาอยู่ในช่วงท้ายรายการนะครับ เผื่อแฟนๆบางคนที่มาดู J-HERO Channel วันนี้เนี่ย
ครับ
ยังไม่เคยรู้จักเพจสาวกมาสค์ไรเดอร์มาก่อนหรือว่าเพิ่งมาเจอโซ่ครั้งแรกวันนี้เลยเนี่ยในรายการ
ครับพี่
J-HERO เนี่ยให้โซ่ฝากผลงานหน่อยครับ สาวกมาสค์ไรเดอร์เต็มที่เลยครับ
ครับ อย่างอย่างแรกก็คือก่อนจะฝากของตัวเองต้องขอบคุณพี่เปาครับที่ให้โอกาสมาเป็นเกียรติวันนี้มานั่งพูดคุยนะครับก็ รู้จักกับพี่เปามานานแล้วก็พี่เปาน่ารักมากนะครับขอบคุณมากครับพี่เปาแล้วก็ อ่า J-HERO เป็นเป็นพี่สำหรับผมในวงการมากๆในการที่แบบไกด์อะไรหลายๆอย่างช่วงที่เริ่มต้นทำเพจเนาะแต่เวลามันก็เดินทางเร็วมากแป๊บเดียวเป็นสิบปีแล้ว เพจสาวกมันมันไม่ได้เติบโตแค่ตัวผมหรอกครับคือผมแค่เป็นคนเริ่ม ในในมุมมองผมแต่ที่มันเติบโตเพราะว่าเอ่อมันมี community ที่ที่เป็นเป็นเป็นคนที่รักไรเดอร์แล้วเราโชคดีที่ไป ไปเจอพวกเขาพวกเขาเข้ามาหาฝั่งฝั่งพวกเราแล้วเราก็เลยมีโอกาสได้เติบโตแล้วก็ พี่ๆหรือว่าคนอื่นสนับสนุนให้ให้เกิดเพจสาวกขึ้นมานะครับสาวกมาไรเดอร์ก็เป็นตั้งใจที่จะเป็นพื้นที่ที่จะรวบรวมคนที่รักในสิ่งเดียวกันก็เขียนไม่ได้ header อยู่แล้วนะรักในสิ่งเดียวกันแล้วก็ร่วมแบ่งปันเอ่อมุมมองความความคิดความรู้หรือแม้กระทั่งข่าวสารเกี่ยวกับ kamenrider นั่นก็คือสิ่งที่เป็นเป้าหมายของสาวกตลอดมาก็ แป๊บเดียวก็สิบปีแต่ว่าวันนี้ครับมันไม่ใช่อะไรหรอกวันนี้ก็ยังเป็นการเริ่มต้นใหม่เสมอทางฝั่งผมเองก็มีมีทีมงานใหม่เข้ามาเรื่อยๆนะครับเหมือนกัน user ใหม่ก็เข้ามาใหม่เรื่อยๆก็คือหมายถึงว่าหลายคนที่อาจจะยังไม่รู้จักเรานะครับวันนี้มีโอกาสรู้จักก็มาทำความรู้จักกันถ้าคุณอยากติดตามข่าวสาร kamenrider ก็ที่นี่ผมว่าเร็วที่สุดแล้วผมกล้ากล้ากล้าขิงแล้วกัน <laughs> เราตามแบบละเอียดยิบนะครับ
นะเพราะเพราะพี่พี่ก็ตามของเรา
ขอบคุณมากครับพี่ นะครับเราเราก็ทำตั้งใจทำมาตลอดนะครับแล้วก็เป็นอุดมการณ์ที่ที่พยายามรักษาไม่ว่าจะเปลี่ยนถ่ายไป ขนาดไหนคุณคุณผมว่าทุกคนเราจะมีตัวตนที่ยังเป็นเด็กอยู่เสมอแล้วผมยังเชื่อมั่นเสมอว่าไอ้ความเป็นตัวตนเด็กเนี่ยมันมันมันทรงคุณค่าและทรงพลังแล้วมันก็ มีความใส่ซื่อที่ทำให้เราเติบโตมากขึ้นในในฐานะผู้ใหญ่คนหนึ่งด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเก็บความเป็นเด็กของคุณไว้รักษามันไว้ให้มั่นแล้วก็อย่าลืมความชอบคุณแค่นั้นครับสาวกมาไรเดอร์ยินดีต้อนรับทุกคนแล้วก็เป็นเพื่อนกับทุกคนครับที่ชอบเหมือนกันครับ
นี่โหหล่อหล่อได้ใจพี่เปาจริงๆเลยนะครับสมกับเป็นแขกรับเชิญสุดยอดของวันนี้จริงๆอ่ะ
<laughs> ครับผม
ก็ขอบคุณโซ่มากนะครับที่มาร่วมแชร์เรื่องราวดีๆนะครับกับ J-HERO Channel นะครับแล้วก็ฝาก
คุณพี่เปาเช่นกันครับ
คุณผู้ชมนะครับติดตามเพจสาวกไรเดอร์ด้วยนะครับแล้วก็ติดตาม J-HERO Channel นะครับได้ทาง YouTube นะครับฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับแล้วก็ทาง J-HERO Fanpage ทาง Facebook นะครับแล้วก็ J-HERO TikTok ด้วยนะครับ วันนี้ผมกับแอคโซนะครับต้องลาคุณผู้ฟังไปก่อนนะครับพบกับ J-HERO Channel ได้ใหม่โอกาสหน้าวันนี้สวัสดีครับ
วันนี้สวัสดีครับ